ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกันกับน้องบัวฟอง ตอนนี้จะพาทุกคน ไปรับเงินคุณย่านะคะ คือจะบอกว่าคุณย่าได้เงินเดือนทุกเดือนนะคะ แล้วก็จะได้เท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เขาเรียกไปรับแล้วนะคะ ซึ่งต้องไปรับที่กระเต่าเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใส่หมวกเหมือนจะไปในเมืองเนาะ แต่วันนี้น้องจะไปรับของจาก พี เอฟ ซี นะคะ ที่แต่ว่าไม่เข้าไปในเมืองนะ เพราะว่าตอนนี้เขาตรวจโควิดน้องไม่กล้าเข้าไปนะ <laughs> ก็เลยกลัวนะคะ แล้วก็เลยแบบว่าน้องกลัวที่เขาแหย่จมูกอะเออ ก็เลยให้ให้พี่ชายที่ในเมืองนะคะ เอามาให้นะคะ ที่ข้างนอกเมืองเนาะเออแล้วก็เราจะไปรับนะคะ ว่าจะเป็นอะไร อันนี้ก็เราลุ้นพร้อมกันนะคะ น้องก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อ่า นี่ก็ คือจะบอกว่า เราจะไปรับของแล้วก็กลับมารับเงินคุณย่านะคะ คุณย่าจะได้เงินเท่าไหร่กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเนาะ <laughs> คุณย่าเดี๋ยวถ้ากลับมาเราจะ แกล้งคุณย่านิดนึงฮิไม่ใช่สิแบบแกล้งแบบว่า เออ เลี้ยงนี้หน่อยสิเลี้ยงนู้นหน่อยสิคุณย่าจะหวงเงินไหม <laughs> จะแบบว่าขี้เหนียวไหมตามไปดู ตอนนี้ก็ได้มารับแล้วนะทุกคนนี่ พี่สายมาส่ง กับลอยๆกับลอยๆเออ
ไปแล้วนะ
โอเค มือเอวมันกลางเหรอ
ฮะวันนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ
สิไรมีหนองเงี้ยเหรอ
อ๋อแอล
ฮะ
พ่อมาแอลนี่ค่อยๆในเขาอ่ะ
เออแต่ นี่นะคะปั๊มน้ำมัน เออ
ไปแล้ว
ไปเลย อืม หนักนะทุกคน อืม วางก่อน โอ้หนักมากเลยอะคืออะไรนะ อือ วางก่อนนะคะ นี่ เรามาดูข้างในนะคะ ว่าจะเป็นอะไรเนาะตอนนี้แบบร้อนมาก มาลุ้นข้างในเลยนะคะ จาก เอฟ ซี สามท่านนะคะ ก็รวมๆกันมาเลยเนาะ คือจะบอกว่ามันต้องมีสามกล่อง แต่ว่าอีกกล่องหนึ่งเขาแกะใส่ในนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันทุกคน เราแกะกล่องใหญ่ก่อนเลยเนาะ อันนี้ก็ จริงๆมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาให้เอาไปเอา แต่ว่าน้องไม่ได้ไปเอานะคะ ก็เลยไปเอาวันนี้เนาะ โอ้ แกะเลย ปะโท คืออะไรนะ กล่องนี้ กล่องแรก นี่กล่องแรกคือจาก fc อีกคนนึงนะคะ เราแกะดูข้างในเลยเนาะ อยากเห็นข้างในเต็มทีแล้ว อ๋อ อันนี้คือวิตามินซีที่น้องกินเนาะ นี่ อันนี้วิตามินซีที่น้องกิน ขอบคุณค่ะ ที่น้องกินอยู่นะคะ คืออะไรนะ เฮ้ย เป็นขนมมาทุกคน นี่นะคะ โอ้ หลายห่อเลยนะคะ นี่ เยอะมากเลย เยอะมากเลยเต็มกล่องเลยนะนี่ น้องจะแกะดูนะ ขนมอะไรนะ เป็นขนมนะ แต่ว่ามันแตกง่ายนะเนี่ย โห ส่งมาจากไกลเลย น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปแค่แป๊บเดียวเอง ไปในเมือง ไม่ใช้เวลาไม่เกิน สิบห้านาที โอ้ ขนม ขนมน่ากินอ่ะ น่าจะเป็นขนมหวานกรอบแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวมาแกะดู อ๋อ ร้อนร้อน คือตอนแรกอ่ะ น้องอาจจะไปเอาที่ในเมือง แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ไม่อยากให้เข้าไปนะคะ เขาตรวจ ก็เลยแบบว่าให้พี่ชายที่ในเมืองนะคะ พี่ชายลูกของคุณป้านะคะ มาส่งให้นะคะ นี่ ก็เราก็ไปรับที่นอกเมือง ขับมอเตอร์ไซค์ไปแค่แป๊บเดียว อุ้ยขนม ขนม อืม หอมมากเลย อันนี้กลัวมันแตกเนาะก็เลยใส่มา เฮ้ย คืออะไรอะ เห็นในคลิป บอกชอบทานกระแม เลยส่งมาให้ทาน มี ทุเรียน มีทุเรียนนะคะอุ้ยเราต้องแก่มีมีข้อความด้วยนะคะเนี่ย เออ อุ้ยมีข้อความน่าลุ้นจังเลยว่า พี เอฟ ซี จะเขียนอะไรบ้าง โอ้ข้อความยาวเลย ทุเรียนจากจังหวัด ทุรัต อะนะ อุ้ยไม่ น้องอ่านไม่เป็นอะ <laughs> นี่ นารานาราธิวานหรือเปล่า จังหวัดนราธิวานหรือเปล่า ภาคใต้ภาคใต้ด้วยนะคะ ให้ด้วย โอ้โห จากภาคใต้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็ลุง เอฟ ซี จากลุง เอฟ ซี นะคะขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่ส่ง กะละแมทุเรียนอุ้ยชอบ ทุเรียนกวน จาก เนี่ย น้องจะเขียนข้างบนนี้ให้นะว่าเขาเขียนเขาอ่านยังไงอะจังจังหวัดอะไรเนี่ยแหละจากออกจากนาราเนาะทีนาราทีอะไรเนี่ยแหละภาคใต้อะ น้องจะเขียนให้ข้างบนนี่นะแต่น้องอ่านไม่เป็นอะช่วยบอกหน่อยค่ะ อันนี้ทุเรียนนะคะ อู้นี่ก็ทุทุเรียนด้วยทุเรียนหมดเลย ชอบชอบ อ๋อมีกะละแมด้วยนะคะเนี่ย กะละแม กะละแมหลายหลายถุงเลยนะคะเนี่ยแล้วก็มีอันนี้อีก กะละแม กะละแมหมดเลย มีเป็นถุงใหญ่แบบนี้ด้วยนี่ก็คือใบเตยแน่เลย โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ อู้ นี่ก็น่าจะกะละแมนะ โอ้ my god กะละแมโอ้หนึบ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 เลยไม่เหมือนของเราเลยของเราแบบว่า แหม อุ้ยแล้วก็มีแบบนี้ด้วย นี่ นี่ก็ กะละแมข้าวเหนียวแดงสูตรโบราณอำเภอลำ ลำ ทับ กับทับลำทับเหรอจังหวัดกระบี่ กระบี่ โอ้ยจังหวัดกระบี่ นี่หลายอันเลยนะคะอู้หลายเยอะหลายอีหลี โอ้ย ก็ นี่ไง โอ้นี่ก็อีกสุดอีกนั่นนะ นี่กระแม กระแมแม่ทีมสินค้าโอ้ย บอกนางจาก วัดดุง นี่จะเป็นรสอะไรอ่ะ นี่โอ้เยอะมากเลยนะคะ นี่เราเอาออกมาดูหมดแล้วนะทุกคน มันจะเหมือนกันนะ โอ้โหกระแมหมดเลยนะคะทุกคนโอ้ พอ เอฟ ซี เป็นแบบนี้ไงจะให้น้องไม่หลงรักได้ไง รัก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะแค่แบบว่าอยากกินกระแมก็แบบได้กินทันใจมากเลยนะ อยากกินกะละแมก็ได้กินแล้ว อยากกินอะไรอีกนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่อีกกล่องนึงนะคะแทมแทมแทม โอ้ อืมเอาให้ตกใจอีกด้วยนี่อีกอีกกล่องนึง อ๋อนี่เปิดไว้อะ วู้ โอ้ my god กระแมอีกทุกคน กระแม ลุงหอมกะทิหวานมันสูตรใหม่ทุกวันของผักจาก ลุงอะไรนี่แหละ โอ้ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย นี่ ถึงสิบสิบอันเลยนะคะนี่ เยอะมากเลย โอ้ กะละแมหมดเลยหุยทุกคน แปลกใจมากเลยคือแบบว่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็คือส่งกะละแมมาให้น้องนะคะรักน้องมากๆเลยนะคะแล้วน้องอยากกินก็ส่งมานะคะนี่ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นกะละแมเหมือนกันคือแบบ คือตกใจมากอะแต่ว่าตอนนี้เรา ลุ้นข้างในก่อนแล้วก็ตอนนี้คือแบบเราเห็นข้างในหมดแล้วเนาะก็เป็นกะละแมนะคะนี่น้องจะแกะดูแกะกินเลยดีกว่าเนาะอันนั้นเรากินขนมแล้วนะแล้วเราเราแกะกินกะละแม กะละแมกะละแม อ่าเอาสูตรทุเรียนก่อนเลย เอาทุเรียนเป็นน่าจะนี่แหละ นี่ทุเรียนเอ้ยเรากินจะกินสองสามสุดเลย ไม่เหมือนของเราเลยดูสิ อืม อืม ทำไมมันอร่อยเยี่ยงนี้ กินอีกสีหนึ่ง สีดำ กินอีกสีหนึ่ง อืม สีดำนี่สูตรอะไรอ่ะ อ้อยหรือเปล่า ไม่รู้กลิ่นเลยอ่ะ แต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ ก็คือสีเขียวใบเตยนะคะใบเตยจะเหมือนของที่เราทำเมื่อวันก่อนไหม รสชาติจะเหมือนกันไหมกินนะ อือหือเหมือนอยู่ในฝัน แตกต่างกันมากทุกคน วันก่อน วันก่อนน้องทำอ่ะ จะหอมขึ้นโอ้แต่อันนี้เขาแบบว่า พอดีเลยนะคะ อุ้ยทุกคน อุ้ยมีจดหมายด้วยอ่ะ มีจดหมายด้วยนะคะเราไม่เห็นเลยนะคะอันนี้มีไหมอะแต่ว่ามีที่มีที่หน้ากล่องเนาะ แต่อันนี้มีจดหมายด้วยนะคะเราจะมาเปิดอ่านกัน โอ้โห ยาวเลย เราจะมาอ่านให้ฟังนะคะสวัสดีครับน้องบัวฟองนะคะได้ส่งกระแมให้แล้วนะของโปรดของน้องนะ ที เทียนเออกินเทียนไม่ใช่กินให้อร่อยนะมีสามรสสีดำรส ดั้งดั้งเดิมดั้งเดิมอ่ะ รสรสดั้งเดิมนะคะ ได้กินไปแล้วอร่อยมากสีเขียว รสใบเตย สีเหลืองรสทุเรียนลืม บอกน้องไปว่าไม่ต้อง อ๋อ บอกนามผู้ส่ง นะครับ ไม่ประสงค์จะออกนามจ้ะอ่า ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ อ๋อ กับ การกินนะครับอีกอย่างถ้าให้คุณนายย่ากิน อย่า อย่า ให้คุณนายย่า กินเร็ว เพราะคุณนายย่าไม่มีฟัน หรือทำให้คุณนายย่าหัวเราะเวลากินมันเหนียวจะทำให้ติด คอได้อันตราย ค่ะให้คุณนายย่า ค่อยๆเคี้ยวกินให้อร่อยสุดท้ายนี้ขอให้น้องบัวฟองและครอบครัวมีความสุขกินทุก เอ้ย กันทุกคนนะครับ ขอบคุณค่ะ โอเคนี่ก็ จดหมายจาก พี เอฟ ซี นะคะ อ่านให้ฟังแล้วนะคะ อันนี้ก็ ทั้งหมดเราจะ ไปให้คุณนายย่ากินแล้วก็เออจะไว้ให้คุณนี้เงินให้คุณนายย่านะคะไป
เนี่ยหอมไหม
หอมเมอเหอะกินอันนี้เอาใบเตยมังเก็บปัน
โอ้คนขายมัน
เอฟ ซี คนตัว ซื้อมาปัน เปิดซื้อปันมาเหอะ
อ๋อ
กินนะ จะหวาน
แล้วนกเป่าทั้งนั้น เหนียวเนี่ยก็
เหนียวเหนียวนะ เหนียวหวานเนอะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้เราไปเอาเงินนะคะก็ เออเขาเอาให้เอาบัตรประชาชนของคนที่ไปเอาอะ ไปด้วยนะคะซึ่งดีนะที่น้องบอกว่าเอาอะไร ถ่ายบัตรประชาชนของน้องไว้นะคะก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลับมาเอาบัตรประชาชนแล้วก็ไปรับเงินคุณย่านะคะก็ ดีเหมือนกันคือน้องได้ถ่ายไว้ตอนที่ไปเมืองยางอะทุกคนตอนที่ไปเมืองยางอะน้องไปลืมบัตรประชาชนไว้ที่บ้านน้องหลาวเงินนะคะก็ว่ามาแบบว่า <laughs> แอบมานะคะคือเอ่อมากับรถพี่ชายนะคะพี่ชายก็ แบบพี่ชายที่เมืองยางอะคือเรามาแล้วก็มาถึงด่านแบบนี้เขาบอกว่ามากี่คนแบบนี้นะคะพอแบบว่าเราก็แบบว่า มาสี่คนจริงๆเรามาห้าคนกับน้องบุฟฟองด้วยป้าแล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่ชายของน้องอีกแล้วก็น้องหลาวเงินแล้วก็น้องนะคะ เออทั้งหมดห้าคนนะคะแล้วก็บอกว่ามาสี่คนนะคะซึ่งถ้าไม่มีบัตรประชาชนแบบนี้เขาไม่ให้ผ่านไง ก็เราก็แบบว่ามาแบบผิดกฎหมาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ ก็เลยแบบน้องเป็นคนขี้ลืมมากๆทุกคนชอบแบบลืมอะไรแบบนี้นะคะลืม ดูสิแบบขนาดออกเดินทางลืมบัตรประชาชนนะทุกคนเออมันก็ไปไม่ได้เนาะ
เป็นก็ใกล้เฮ็ดแหน่
ก็ ก็คือจะบอกว่าถ้าสมมติว่าน้องไปเมืองไทยแล้วไปลืมใจไว้เมืองไทยทำไงดีเนี่ย <laughs> ถ้าลืมใจไว้เมืองไทยนี่คือแบบว่าแย่แน่แล้วตอนนี้ ใครจะเก็บไว้ให้นะ โอเค <laughs> ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเอาให้คุณนายาก่อนนะคะ นี่คุณนายาได้
อืมเป็นหมักหมักทุเรียนจ้ะ
ใจเออมักทุเรียน
อันนั้นอันนี้เมียนไหม
เหมียนคุณนายาไม่ชอบ
อืม
คือแบบว่าเดือนหนึ่งคุณนายาจะได้หนึ่งหมื่นนะคะ นี่ก็สามเดือนถึงจะไปเอานะคะ ก็ได้สามหมื่นนะคะ นี่สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นเงินพม่านะคะ ก็เท่ากับเงินไทยประมาณตอนนี้นะคะ เงินไทยหนึ่งพันอะหกหมื่นบาท เอ้ยหกหมื่นจัดแล้วนะคะ เงินไทยมาแลกเงินพม่าได้หกหมื่นจัดแล้วนะคะ นี่ก็สามหมื่นก็ห้าร้อยบาทนะคะ ก็สามเดือนคุณญาติได้ ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็เขาก็จะแบบว่าให้ช่วยเหลือคน ผู้สูงอายุคนแก่นะคะ แล้วก็คนที่แบบว่าท้องโตแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยนะคะ รัฐบาลพม่าเขาก็จะช่วยนะคะ แล้วถ้าคลอดลูกแบบนี้ได้ประมาณกี่สองสามเดือนแบบนี้เขาก็ช่วยนะคะ นี่ก็แบบว่า อืม ให้คุณย่า นี่ สามหมื่น อันนี้ก็เอามาเนี่ยเฮ้อกันไหนเนี่ย
เอาเพียงเอาไว้เหรอ
แล้วบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยไปเอามาเหนื่อย เอาไว้ไว้เหรอ ใบก็คือแบบว่าหนึ่ง ปั่นนะ
อืม
ปั่นอ้ว <laughs> ให้น้องบูฟอง มาป้อไว้หนึ่งอัน กูที่เอาไก่เอี่ยวเนี่ยก็กินตั้งกี่นะ
อืม
ยอดทั้งสองไว้จังไร
เอาละ
<laughs> เอาเลย
อืม
<laughs> เอาถึงสามไว้จังไร
เอาละเอาไว้เอาไป
<laughs> เอาเลยเอาเลย
แม่นี่กินอะไรนั่ง
นั่นก็เมิดเนอะ ใส่ท้องไม่ขึ้นเนาะ
อืม
อัน
นี่เหมือนมา
อุ้ยไม่ห่วงด้วยอยากได้ก็เข้าไปเลย
หมักทุเรียนนี่มันหวานมั้ง
แบบนี้ไม่ห่วงด้วยนะคะเออเออเออแบบใจดีไปไง หรือว่าหน้ากล้องหรือเปล่าเนี่ย ทุกครั้งคือแบบว่าถ้ามาขอหลังกล้องนี่ไม่ได้นะ แต่นี่หน้ากล้องนะ รู้แล้วมั้งว่าคือแบบมีคนดูเยอะ <laughs> เมื่อก่อนไม่รู้ว่าใครดูอยู่เนาะตอนนี้น่าจะรู้แล้ว อ่า อยู่เป็นนะคะ อยู่เป็นก็เลยแบบว่า เออ ให้ให้เอาไปเลยสามสามหมื่นนะคะ ไม่เอาสักบาทละเองดูเป็นคนใจดี ไม่เอาอยากเล่นแกล้ง มาเอาอะ
อืมต้มหมา
มา กลัวคนเฒ่าให้
อืมให้เอาแล้ว
<laughs> กลัวคนกลัวคนแก่ร้องไห้ <laughs>
อืม อืมอืมกินอ่ะเอาเลยมากินฮะ
เหมือนเจ้า อ่ะน้องไม่กินนะ
เอาไปกินทำอยู่แล้ว
นี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็แบบเออสั้นๆนะคะก็เปิดกล่องแล้วก็ให้คุณนายาเออเอาเงินให้คุณยาย่านะคะ
อันเหลืองมันหวานอันเหลืองเหม็นอ่ะ
ก็
มันหมักทุเรียน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ไลค์ก็แชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย